ส่วนลุงแกออร์แกนิกนะครับ
ออร์แกนิก
ปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษแน่นอน ตอนนี้ผสมวันที่ 7 เดือน 3
7โอ้ต้นนี้น่าจะเยอะสุดมั้งเนี่ยกัน
เยอะเยอะมากที่สุด
โอ้นี่ก็เยอะ
ไม่ใช่ว่าออกหมดทุกต้นนะมีอยู่ต้นหนึ่งไม่ออกกับเขาไหมนะปีที่แล้วออกปีนี้ไม่ออก
ออกไหมครับ อ๋อต้นนี้ใช่ไหมครับ
นะเนี่ยต้นนี้ก็ลูกสวยนี่
ปกติมันต้องออกทุกต้นไหมครับ
ออกทุกต้น ปีนี้มันแล้งจัดไง
อ๋อ
ความแล้งมันมาก
โอ้นี่ลูกใหญ่มากเลยครับ
ใหญ่มากสวย
เบลอเลยนะครับ
เนี่ย
นี่โหนี่เริ่มใกล้เหลืองแล้วนี่
พร้อมกันก็ประมาณ วันเดือน 7แหละ
อันนี้เป็นบาฮีเหลืองทั้งหมดเนาะ
มีหีเหลืองทั้งหมด
มีสีอื่นบ้างไหมครับลุง
มันก็มีสีแดงอยู่โน่นต้น
ที่พอได้เก็บเกี่ยวมีไหมครับ
มีต้นนี้ให้ดูดิถ่ายดูต้นนี้
นี่นะครับต้นนี้ไม่ออกกันเลย
ก็สมบูรณ์เหมือนเขาแต่ไม่ออกปีที่แล้วเนี่ยก็ออกเกล็ดกัน
นี่นะครับ
ไม่รู้เป็นยังไงก็ไม่รู้ทำเหมือนกัน
แล้วคิดว่ามันจะออกไหมครับลุง
ออกปีต่อไปถ้า มันเป็นอากาศถ้าอากาศเย็นน่าจะออก
อ๋อแต่ปีนี้มันร้อนเนาะมันร้อนมาก
มีเห็นสวนใหญ่เขาปลูกเป็นพันต้นของเขาก็ไม่ออกบ้างเหมือนกัน
อ่าฮะ
เขาไม่ออกเยอะเลย
อ๋อเหรอ
สวนใหญ่นะ
มันเป็นเพราะว่าอากาศร้อนใช่ไหมครับ
ก็อากาศมันร้อนอากาศไม่นั่นใช่
ร้อนมากเนาะ แต่ปีนี้มันก็ร้อนจริงๆนะครับลุงเนาะ
ร้อนมาก เดี๋ยวพาไปดูอีกพันนึง
ที่เหลือก็ออกหมดใช่ไหมครับลุงครับ
ออกหมดมีต้นเดียวนี่แหละ
อ๋อก็ยังดีนะที่ยังได้ผลผลิตต้นอื่น
วันนี้ อันนี้คือหน่อเรามาชำใหม่ทำได้2 เดือนละเรามาปลูกได้2 เดือน 2 เดือนเปิดผ้าออก
อันนี้หน่อที่เราปลูกนะครับ
ใช่ปลูกได้2 เดือนละ
ปลูกได้2 เดือนแล้ว
นี่ รอดแน่นอนเพราะหน่อข้างยังไม่เหี่ยวเลยนะ หน่อข้าง
นี่จะได้หน่ออีกไหมนะครับ
นี่2 หน่อ
นี่ได้หน่อ
ก็ปีไหนแหละปีหน้าคงยังไม่ได้มันตอนไม่ได้
มีหน่อออกด้วยนะครับ
อีกปี อันนี้
โอ้
23 เดือน
นี่เริ่มแดงแล้วนะ
1อันนี้พันธุ์กินสุก
อ๋อนี่กินสุกใช่ไหมครับ
สุกครับ มันต้องสุกมันถึงจะหวาน
อ๋อ
นี่ลองชิมดูได้ก็ไม่หวานนิดๆแต่ก็ฝาดเริ่มแดงแล้ว พันธุ์สีแดง
อันนี้พันแดงบาฮีแดงใช่ไหมครับ
ครับ ไม่ใช่
อันนี้พันอะไรครับ
ไม่รู้ไม่ตรงสายพันธุ์ซื้อมาไม่ตรงสายพันธุ์
อ๋อไม่ตกสายพันธุ์
ได้ไม่ตรงสายพันธุ์จริงๆไปซื้อเหลืองมา
ครับ
เขาก็บอกว่าเหลืองเราซื้อมาในเฟซมันไม่ตรงสายพันธุ์
แต่ดีนะมันยังให้ผลผลิตเราเนาะ
ใช่ ไม่ตรงสายพันธุ์
จะอร่อยไหม
ก็หวานมากเลยถ้าสุกนะแต่ยังไม่สุกเหลืองๆแดงๆนั่นแหละ
ครับแต่เลยผมลองชิมหน่อยนะ
อุ้ยตก
แต่อุ๊ย นี่นะครับ
ก็มันฝาดมากไอ้ตัวเนี้ยปกตินะ แต่ว่าสุกแล้วหวานมากกว่าอย่างนั้นอีกหวานมาก
อันนี้ไม่ตรงสายพันธุ์นะครับ
ไม่ตรงสายพันธุ์
เดี๋ยวเราลองชิมก่อนนะครับว่าอร่อยไหม ก็หวานนะครับลุงแต่ก็ออกฝาดๆหน่อยๆครับ
เริ่มไง มันต้องฝาดหน่อย มันเริ่มหวานแล้ว
นี่ครับ ไม่ตรงสายพันธุ์ไม่รู้สายพันธุ์อะไร
ไม่รู้สายพันธุ์อะไรไม่ถูกสายพันธุ์
แต่สีแดงเนาะ
สีแดง
นี่ออกให้ผลผลิตไปยังครับปีที่แล้ว
ไปแล้ว ไปที่แล้วเอาไว้น้อยลูกใหญ่กว่านี้นี่เราเยอะเกินไปลูกไม่ใหญ่เท่าไหร่
อ๋อเป็นสีแดงใช่ไหมครับ อืม ก็หวานนะครับ
พอกินได้
ขนาดยังไม่สุกมากก็ยังหวานนะครับคุณผู้ชม
ถ้าสุกแล้วหวานมากเลยหวานดีกว่านั้นอีก
อืม
ลูกค้าบอก
นี่ใครชอบหวานๆนี่ <laughs> พันธุ์นี้เลย
เรื่องไม่ ที่แรกลูกค้าเขาบอกว่าไม่เอาหรอกฝาด พอกินสุกแล้วเขาบอกโอ้ยหวานใครก็จะเอา มันต้องรอให้สุกให้ดำ
อันนี้ต้องรอถึงดำเลยไหมครับ
ดำเลย แดงธรรมดามันกินไม่ได้
อ๋อ อืม
แดงธรรมดาก็อยู่ประมาณนี้แหละจะฝาดอยู่ประมาณนี้แหละ
ครับ
ตอนนี้ก็มีอยู่10 จัน
ก็ให้ผลผลิตเยอะนะครับ10 จัน
จันหนึ่งประมาณสัก10 โลน่าจะได้
อืม นี่ใครชอบพันธุ์หวานก็นี่ลุงต้องตั้งชื่อพันธุ์แล้วนะครับ
<laughs>
<laughs> เราตั้งชื่อพันธุ์เองเลยไม่รู้พันธุ์อะไร นี่